ครับ สวัสดีครับ ผมเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ มารายงานตัวเช้านิดนึงนะครับ แต่มันไม่ใช่มีอะไรที่น่า กลัวหรือน่า สังเวชหรือน่าอะไรมากมาย On the rock เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กลับมาช้าครับ ไม่ทันเพื่อน ช้าไปนิดหนึ่ง หนึ่งชั่วโมง แต่มันไม่ใช่ปัญหาอะไร สิ่งที่เป็นปัญหาที่มันมีปัญหาสำหรับเราก็คือปัญหาทางใจ ปัญหาทางใจที่เราไม่สามารถเลือกได้ว่านางไหนนางไหนจะดีพอสำหรับเรา หรือคนไหนคนไหนที่จะดีพอสำหรับเรา เราไม่สามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกมันครับ เลือกมันปวดหัวอะโถ จริงๆ เลือกแล้วปวดหัวอย่าไปเลือก อะไรก็ได้ ที่เป็นใช่สำหรับเรา และมันที่มันโอเคสำหรับเราเนี่ย เลือกมันเลยครับ อย่าไป innocent หรือว่าอะไรมากมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันโอเคหมดทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ให้ท่านเลือกเท่านั้น เป็นผมผมไม่เลือก คบได้คบ คบไม่ได้ ไม่คบ ขาด นับใหม่ ยาเส้นครับ ไม่มีอะไรมากมาย อย่าตกใจ มันเป็นยาเส้นครับ ก็ขำๆตามสมควรนะครับ สำหรับเราวันนี้ อันไหนช่วยกันได้ก็ช่วย อันไหนช่วยไม่ได้ก็อย่าไปช่วยมันนะครับ เชื่อผม skinhead ครับ skinhead ทรงใหม่มาแรงครับ skinhead นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ชาติดีก็ดีไป ถ้าชาติไม่ดีค่อยนับหนึ่งใหม่ หนึ่งใหม่ พอถึงเก้า ศูนย์ จริงไหมครับ ไม่มีสิบ ศูนย์ ศูนย์แล้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ คนเล่นหวยจะรู้ คนเล่นหวยรู้จริง ถ้าคนเล่นหวยไปนับสิบไม่ใช่แล้วครับ ต้องศูนย์แต่นับหนึ่ง โอ้โถ